สวัสดีครับพบกับผมนายก้าวแอนแกวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Minecraft นะครับ วันนี้ไม่ใช่โหมด Survival นะครับ Hardcore ครับครั้งนี้ ห้ามตายกันเลยทีเดียว ตายทีนี้แบบนี้จะถูกลบไปครับแป๊บนึงครับ ครับครั้งนี้ผมก็เป็นตากล้องเช่นเดิมพี่แก้มก็เป็นคนเล่น
เย้
แต่ hardcore ที่พี่แก้มจะทำได้ไหมเล่นคนเดียวกดเข้าไป
พี่พี่จะสู้ๆ
ทำไมก็เล่นคนเดียว
hardcore ก็ห้ามตายใช่ป่ะ
เออ ก็ไปเล่นคนเดียว สร้างโลกใหม
เลือดมั่นจะไม่เพิ่มเหรอ
เพิ่ม มันก็เหมือนเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดตายแล้ว
เนี่ยนะ hardcore
นั่นแหละ
ไหนอะ
เออ แล้วก็เพิ่มเติม
เปิดไม่ได้อะ
เอ้า
อ่ะ
เอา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 
เปิดแล้วเขียนว่าอะไรอะก้าว
เขียนว่าอะไรก็ได้ชื่ออะไรก็ได้
ชื่อ ชื่อชื่อเลยแหละ
ชื่อแก้มชื่อแก้มแล้วกัน
แก้มเอ็มซี
เพราะ เพราะ
เอฟ
อันหนึ่งครับ
ห้าห้าห้า ก้าวพี่กลัวเป็นไอ้เนี่ยก้าวพี่กลัวเป็นป่าไม่เอาแก้มอ่ะ เอาประมาณ
ไม่เป็นไรหรอก
อ้า ทำไมนะ ลืมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยขอว่าเจ้าอยากให้เป็นก้อนนะขออยากให้เป็นก้อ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 นขอให้เป็นก้อนก้อน
เป็นเกาะเราทำใหม่ครับ
ได้แล้วเพราะเราเอะ เย้ jungle
เอ้ยเพื่อเจอของดีได้แมวด้วย
เย้ jungle หมูป่าหู เฮ้อ
โอ้โห
ในดินแดนเดียวกัน อย่างนี้แหละ นี่
เกิดทำไมเกิดทำไมไม่เกิดในเซโลก
ที่โล่ง
survival นะ
ที่โล่งอันนี้ก็อันหิมะอันนี้ก็ต้นไม้อันนี้ก็
เอ อ
jungle
เดี๋ยวผมก็จะอาจจะทำโหมด Creative Mode ครับ
เสียดายจังเลย ไม่มีทะเลทรายนี่ทะเลทรายอยู่ไหนอะ ไม่มีพี่พี่บอก
ทะเลทรายนั่นไง เนี่ยข้างๆอ่ะ
ไม่ใช่ทะเลทรายทะเล
เนี่ยทะเล
ทะเลเหรอ
นั่นไง เนี่ยทะเลทราย
โอ้ก็จริง พี่พี่ไปค้าฝั่งนู้นนะอย่า jungle อย่าวิ่งไปค่อยมาหาแมวมีหมาด้วยเก้า
เออหมาอยู่ในนู่นในดินแดนนั้น
ต้อง
คาสเกลดิตัน
อ่ะ skeleton ที่ยิงธนูใช่ไหม
ใช่
ที่จำชื่อไม่ได้
ไอโกงกระดูกยิงธนู
โครงกระดูกคิดไม่มีหัวใจไม่มีสมองแท้ๆยิงได้ยังไง
ก็ไม่
ห้ามตายใช่ป่ะเก้า
เออ ห้ามตายเด็ดขาดเลยนะตายที่เริ่มใหม่หมดเลย
ลงว่าพี่ห้ามสู้
เออห้ามสู้ห้ามสู้ แกจะไหวไหมนะ
เฮ้ยเก้าทำไมใกล้เป็นอย่างเงี้ย เย่ได้แหละ ฮะ
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
ไปเอารูปแต่ละรูป
อ่ะ
ต่อไป
พี่เหรอ
อืมแป๊บนึงเดี๋ยวก็บอกรหัสให้
รับทราบ
โอเคครับ
อ่าแล้วก็
เมื่อกี้เรื่องส่วนตัวครับไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า ได้ยินก็ไม่เป็นไรครับเป็นเกี่ยวกับคลิป ผมไม่บอกครับ
เออเราจะคว้าขวาน นี่ แล้วพี่จะคราฟดาบก่อน คราฟใส่
แก้มนี่เก่งในเรื่องการถ่ายถ่ายคลิปนะครับ
แต่พี่อยากเล่นนะ
อืม
ผิดเหรอ
ไม่ผิด
นี่ไงพี่จะคราฟอะไรก่อนอะขวานใช่ปะ พี่ทำอันนี้เลยเราจะคราฟอันนี้ก่อนแล้วก็เอาไปอันนี้
แก้มคงเล่นเป็นแล้วเนาะ
เอ้า ขอโทษด้วย เอ้า อะไรเนี่ย อืม พี่ลืมคราฟดาบ
ไม่มีโอกาสเดียว ครับสิครับ
พี่จัดการทำไมพี่คราฟแบบนี้ ดาบอย่างงี้ใช่ปะ
ถุย
ไงวะ
เอาออกไปแล้วก็วางไม้
อ๋ออ๋อได้แล้ว นี่
เออ
เป็นดาบ
ไม้สีน้ำตาล
ทำไมพี่ได้แค่ดาบไม้อะ
โอ้ก็มันเป็นไม้
พี่อยากได้เพชรอะ
โอ้ยเพชรไปหาได้ทำไป
ได้ ต้องผ่าน iron ก่อนพูดเพชรไม่ใช่เหรอ
เออ
พี่ต้องมี iron หิน อันนี้กากสุด จะเที่ยงแล้ว เราต้องไปสร้างบนไหนดีก้าวบนต้นไม้ไหม
เอาสิ
โอ้กลัวไอ้นี่อะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวสีม่วงอ่ะ
สไปเดอร์ Enderman
อืมมันจะอยู่ในนั้นเยอะพี่เคยเคยอยู่อยู่อ่ะ
จะทำมาเหรอ
อืม
I am Enderman ก็หนึ่งกับก็ก็อยู่กับหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่จุดห้าเช่นเดิมครับ
ต้อง
เอ้ยหนึ่งจุดห้าจุดอะไรนะ
หนึ่งจุดห้าจุดสอง
เออ
เฮ้ยมีไก่เพียบเลยที่เนี่ยที่พี่จะเพาะพันธุ์ไก่ไก่มันกินอะไรอ่ะ
ฮะกินวีด
เนี่ยเหรอ
เออ นั่นแหละ
ไหน ไม่เห็นไก่มองเลยอะ ไก่ไหนหมดอะพี่ฆ่าหมดแล้วเหรอนี่ไงมองด้วย
มันจะตาม
พี่เฮ้ยตรงเนี้ยทำไอ้นี่ได้เลยก้าว
เอาสองอันต้องใช้สองอัน
เอารู้แล้วเพาะลูกพันธุ์ มันกระดิกกระดิ่งอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมไม่มีซีดเลยอะ พี่จะทำไอ้นี่อะไรนะ
อ่ะ โอ้ย
อะไรนะไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไรอะสวนเออโง่อีกแล้ว อุ้ยอาหาร
ที่แล้วก็ทำไปไม่ใช่เลย อ้าว
ไก่มีตั้งเยอะแยะไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกไข่ไม่ใช่หรอ
แก้มของถือซีแล้วมันจะตาม
ฟังเถอะพี่สร้างบ้านก่อนดูดีเที่ยงแล้วเขาบอกว่าต้องสร้างบ้านตอนเที่ยงไม่รู้แหละ ตรงไหนอะ หาที่ดีๆดีกว่า นี่ก่อนเนอะ มันรู้สึกเด่นจังเลย ที่ขุดหินใต้บ้านอะ แล้วพี่สร้างบ้านใต้ดินนะ พี่กลัว นะ
ใต้ดินอันตรายกว่าเยอะเลย
ฮะ
ใต้ดินอันตรายกว่าเยอะเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยออกมา
เอาก็ได้เอา
สร้างใต้ดิน ตรงนี้ดีกว่า
พี่แก้มปรับกล้องยังไงมานี้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะ
การไม่เก่งในการปรับกล้องเลยอ่ะเออมานี่ก็เร็ว โอ้ย กดยังไงอ่ะขอโทษด้วยนะครับ
อยู่นิ่งก็ต้องอยู่นิ่งค้างอ่ะ เข้าไปใกล้ๆสิเออ
เข้าเลย
ใกล้ๆอย่างเงี้ย
เข้าไปใกล้ๆเลย
ก็ปรับ ปรับมือก่อนนะ นี่ไง โอเคยัง
โอเค
ไกลกว่านี้ที่ไกลๆค่ะ นี่ได้แล้ว โอ้จะ เราต้องอะไรนะ ให้เรียบเริ่มก่อน อ่ะ
กินข้าวอะไร
กินข้าว ไก่กรอบ
ไก่กรอบ
ใช่ไก่กรอบ
อยู่อยู่
เราจะขุดดิน เราจะขุดดิน
ไอ้ก้าวเอาอะไรเปล่า
อ๋อ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวก็ไปกินนอก
ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้ก้าวไม่เอา ครับ
ฮะ
วันนี้ป้ากลับเรียน
เก้า
ฮะ
ขุดใต้ดินใช่ปะ
เออจะทำอะไรเนี่ย
เราจะสร้างบ้านอ่าสร้างบ้านใต้ดินไงฮะ
แก้มสิบนาทีแล้ว
รอแป๊บนึงนะคะขอสร้างบ้านแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาประมาณสัก สิบสี่นาทีก็พอสิบห้านาทีอ่ะ
โอเคแป๊บนึงนี่พี่สร้างที่ขุดก่อน ที่ขุดอะรู้จักปะ จะได้เร็วๆ เป็นบ้านอันเล็กๆนะคะ แอบอยู่ชั่วคราว ถ้าตายแล้วก็เราจะขึ้นใหม่ไม่ได้ใช่ปะ น่าจะเรื่อยเลยทำไมพี่ได้แต่เนี่ยได้แต่ดินเนี่ยอ๋อพี่เจอหินแล้ว
อ่ะแป๊บนึงนะครับ ทำกล้องไว้ เออ
พี่จะขุดหินทำพี่ไม่มีถ่านเลยอะเรา ถ่านทำไงได้ปะถ้าถ้าเราสมมติเราไม่เจอถ่าน
แก้มบักถอดแต่ว่าก็ไม่เห็นเลยอะ
หรอ
ในกล้องไม่เห็นเลยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะก็แป๊บนึงทำเตาเผาก่อนนะมันจะมืดแล้ว
จะปรับให้สว่างครับ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงไม่สว่างใช่ไหมเนี่ยตัวเลือก ไหนหรอ เพลงเหรอ บนอากาศเหรอ ตรงไหนอะ ข้อนี้เหรอ
อันนี้ทำให้
สำเร็จอะ
คลิปประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ
รับทราบ เฮียเฮีย ทำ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 เผาไม้
อ้าว เออ จบคลิปเถอะ
ฮะทำไมอ่ะ
อืมเอาทำต่อทำต่อทำต่อ คลิปมันนานไป
อ๋อ
อยากให้พี่แก้มมันทำกล้องหน่อยแล้วก็เล่นอ่ะเพราะว่าก็ถ่ายไม่เป็น
ก็กดก็ดูเฉยๆอ่ะเออพูดจริง
เออได้แล้วเว้ย
ดูเฉยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรไหม
ภาพสวยแล้ว
ดูเนี่ยหูพาเสือก็อยู่นิ่งๆเลยตั้งกล้องง่ายแต่ กดค้าง เบื่อใช่ไหม แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะขอเผาไม้นี่ก่อน
โอ้ย โยเบ
ปึ๊บ ขอจบคลิปเลยป่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว เก้าอ่ะ เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านสองชั้น ฮะ
ไม่มีอะไร
พี่จะสร้างบ้านสองชั้น ที่มี ที่
I see that low we serve with the girl กินน้ำกินโอวัลติน
จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวพี่จะสร้างที่ขุดก่อน ขุดแบบว่องไว
อืม อืม
อะไรหรือ
อืมอืม ไม่เห็นเลย
จริงเหรอแป๊บนึงนะคะ
ก็ปรับเองก็ปรับเอง
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอทำ
พี่ก้าต้องวางท็อตอะ
แป๊บนึงสิพี่กำลังทำ
ไม่งั้นไม่เห็น
แป๊บนึงนะคะขอทำสตรีทก่อน ทำไมอะ ขอทำสตรีทให้หมดเลยนะคะปุ๊บเสร็จแล้ว ติ๊กปุ๊บ อันนี้แปดอันแล้ว เห็นไหม
เออได้สักที
จำบึ้งจำบึ้งจำบึ้ง เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านของนี้ก่อน ชั้นนี้ชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นบนสุด
อ๋อจบคลิปแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย ไปไปหาที่วิววิววิวดีๆไปไปแก้ไป
ตึงตึง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย